ทอดเก่งมากเลยพี่ตูนนะทอด เรื่องทอด แต่วันนี้มาปฏิบัติหน้าที่แทนพี่ดำใช่ไหมเนี่ย
ธรรมดาก็จะเป็นลูกเป็นคนทอดปลาเอง
แต่ว่าก็มืออาชีพอยู่แล้วเนี่ยดูโหสวยมากเลย ทอดเท่ากันเสมอกันทุกตัวเลยครับ
ไว้ก่อน ว่าเอาถุงมาให้เรา มันจะลอย
นี่ครับมาให้ดู ปลาทับทิมทอดฮะ ตัวใหญ่ๆ อันนี้เมนูอะไรครับพี่ตูน
ปลาทับทิมสามรสค่ะ
ปลาทับทิมสามรส ใช้ปลาทับทิมขนาดเกือบโลเลยเนาะใช่ไหมตัวหนึ่งเกือบโลเลยเนาะ ตัวใหญ่มาก ตอนนี้ทอดก่อน แล้วเดี๋ยวน้ำสามรสเราทำไงฮะ
ทำเสร็จแล้ว
อ๋อทำเสร็จแล้วเหรอ มันจะเป็นสไตล์อะไรของร้านเราน้ำสามรสจะเป็นสไตล์ยังไง พริกสดหรือไง
เปรี้ยวหวานหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆ
เป็นน้ำสามรสใส่สับปะรด มะเขือเทศ
อ๋อมีเทคนิคเอาหางพาดไว้เนาะ
มันชอบลอยไปติดกัน
แล้วพอมันได้ที่วักๆอย่างนั้นเดี๋ยวหางมันหลุดก็ <laughs> มันก็ได้ที่พอดี
ใช่ ก็ใส่ไปทีเดียวมันลอยไปติดกัน เนื้อมันชอบไปติดกันแล้วมัน ตัวมันจะไม่สวย
กิน ขนาดนี้เลย มีชุบแป้งนิดๆนะฮะชุบแป้งนิดๆ ร้านพี่แตนทอดนี่ ใช้เวลาเหมือนกันเนาะตัวหนึ่งแต่ทอดแล้วสวยน่าทานมากเลย
พี่ตูนตัวเท่าไหร่เนี่ย 130แต่มีน้ำสามรสด้วย ปลาแบบนี้ใช่
อันนี้เราราดเลยไหมหรือไม่หรือตอนซื้อแยกน้ำใช่ไหม
แยกให้เขา
อ๋อเราแยกน้ำให้เขา นี่ฮะ ตัวละ130แต่ตัวใหญ่อ่ะเนี่ย
ใช่ตัวเป็นโลเลยแหละ
ใช่ตัวบางตัวถึงโลเนาะ
ใช่ เอากลับไปกินบ้านเราด้วยนะพรุ่งนี้
ก็
รักถึงข้าวหรือว่าอะไรก็จะกิน
อะไรก็จะกินอะไรรีบให้กินไปก่อนไงเมื่อกี้นี้
พรุ่งนี้ไม่ได้ออกไปไหนไงตูนพรุ่งนี้อยู่บ้าน ถ้าเรียนออนไลน์นี่เรียนที่โรงเรียนเหรอ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณครูอ่ะ
เพื่อนๆก็ลองมาชิมดูนะฮะผมเห็น น่าทานก็ มานำเสนอเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เป็นสูตรเป็นอะไรมากมายนักหรอกเพราะว่า เรื่องสูตรการทำอะไรก็คงจะ ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะเรื่องน้ำราดอะไรเนี่ย พี่ตูนก็บอกไปแล้วว่าไม่มีอะไรมาก ปรุงรสก็เป็นลักษณะ3รส130 บาทเพื่อนๆว่าคุ้มไม่คุ้มก็ลองมาอุดหนุนพี่แตนนะฮะ <laughs> ตามสไตล์เอาหางพาดไว้ไม่ให้มันดิ้น
ไม่งั้นมันจะเกาะด้วยกัน
ก็ให้มันเกาะ
ถ้ามันเกาะกันหนังมันไม่สวย
นี่ขนาดกระทะใหญ่ๆนี่แสดงว่าปลาตัวใหญ่มากเพราะว่าทอดได้ทีละ3ตัวนั่นเอง นี่เราก็วางหน้าร้านแบบนี้แล้วก็น้ำจิ้มแยกไว้นะ ใครซื้อก็ค่อยราดน้ำจิ้มไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เห็นความกรอบนะ วันนี้ทอดขายกี่ตัวเนี่ย หมดทอดหมดยัง10ตัวเนาะ10ก่อนหมายถึงเดี๋ยวจะทอดอีก <laughs> ทอดเก่งมากเลยพี่ตูนนะทอด เรื่องทอด แต่วันนี้มาปฏิบัติหน้าที่แทนพี่ดำใช่ไหมเนี่ย
ธรรมดาก็จะเป็นคนทอดปลาเอง
แต่ว่าก็มืออาชีพอยู่แล้วเนี่ยดูโหสวยมากเลย ทอดเท่ากันเสมอกันทุกตัวเลยครับ มาอยู่หน้าร้านแล้วครับ10ตัว พี่ตูนแล้วน้ำราดมันอยู่ไหนอะ ผมเอานี่ตวงนะผมเอาตวงนะเอากลับบ้านตัวหนึ่ง นี่เขาแยกน้ำนะฮะ ไปชิมกันที่บ้านครับนี่คือน้ำราดปลา พี่แตนในนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างคะเนี่ยเห็นมะเขือเป็นลูก
เดี๋ยวได้สับปะรด
ๆมะเขือเทศสับปะรด รสชาติมันจะยังไง
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆเนาะ นี่ครับ
ก็เป็นน้ำสามรส
เป็นน้ำสามรสที่แตนบอก นะครับเพื่อนๆครับ ปลามาแล้วตัวใหญ่มากเลยเนี่ยเทียบกับมือผมเนี่ย ปลาเนี่ย เทียบกับช้อนเนี่ย แล้วก็ครูตั๊กบอกว่าอันนี้ ผมอุ่นได้อีกทีนะฮะเอาเข้าหม้ออบร้อน แล้วก็ นี่ครับนี่ก็อุ่นมาแล้วน้ำราด พี่โดเดี๋ยวพี่โดกินปลาด้วยนะพี่โดสวัสดีครับยังครูตั๊กทัก FC ยัง
ค่ะ สวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ
ฟิโรกิน
พี่โดหิว
มาอะไรนะคุณทำอะไรให้โดโด้ทาน
ผัดมาม่า
ผัดมาม่า
พี่โดอ่ะ
พี่โดกินปลาสิ ปลาตัวใหญ่ๆปลาทับทิมนะฮะปลาทับทิม คุณตักชิมบอกรสชาติเพื่อนๆโดชอบไหมปลาทับทิมชอบไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวให้แม่ตักให้เดี๋ยวก้าง ราดน้ำพี่โดมองน้ำราดแล้ว
เดี๋ยวพี่แม่ตักให้
เดี๋ย วตักให้
น้ำจิ้มสามรส เปรี้ยวๆเค็มๆหวาน
พี่โดอยากกินกับน้ำจิ้มแล้ว
แสดงว่าอร่อย
ชอบใช่ไหม
ปลาอร่อยค่ะ
ชอบปลาทอด
ชอบปลาทอดใช่ไหมพี่โด น้ำจิ้มเดี๋ยวแม่ตักให้
กินกับมาม่าเลยเหรอ คุณตั๊ก
อร่อยค่ะยังกรอบอยู่
นี่ครับ ก็เป็นเมนูแนะนำ อีกเมนูนะอีกเมนูหนึ่งนะครับของร้านพี่แตนนะ ร้านพี่แตนซอยเพชรเกษม 41 นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ยังมีห่อหมกนะ เอามาทานตอนเช้านี่ไหมเมื่อคลิปที่แล้วอุ่น ทานตอนเย็นครูตั๊กไปฝึกงานทำห่อหมกมาเนี่ย อันนี้ก็ อุ่นได้ครับมีลังซิงค์อันนี้ใส่หม้ออบร้อน ก็
ก็อร่อยค่ะ กรอบยังปลายังกรอบอยู่นะคะปลาทับทิม
เขาทอดได้สวยมากอ่ะพี่ตูนทอดปลาเก่ง
กรอบอยู่ น้ำจิ้มนี่อร่อยค่ะเปรี้ยวๆหวานๆเค็ม
มีเป็นมะเขือด้วยนะ
ๆมะเขือเทศ
เป็นมะเขือเทศ ชิ้นอย่างนี้เลยเนี่ยเนื้อขาวๆราดน้ำจิ้มนิดเดียว ไม่ต้องเยอะ มาดูฝั่งนี้นี่วิหางกระเด็น น้ำจิ้มนี่มีรสชาติสับปะรดด้วยนะคุณได้รสชาติสับปะรดไหม นี่
ก็หวานๆเปรี้ยวๆเค็ม
นี่พี่แตนใส่สับปะรดด้วย สับปะรดด้วยมะเขือด้วย กรอบ อร่อยครับ อร่อย
แม่จะแท้หาง พี่โดตักเอง ตักปลา
ตักเองตักเลย
พี่โดตักปลาเองสิ
ไปใกล้ๆเลื่อนไปใกล้ๆจะได้ฝึกให้ทำเอง
ทำเอง
มาม่าหมดเกลี้ยงชามไป จานแล้วพี่โดโด้ งั้นปิดคลิปนะครับก็คงเท่านี้นะครับปลาอร่อยมากเมนูแนะนำนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีค่ะทานเผื่อนะคะ
คลิปต่อไปพี่แตน จะชวนไปดูสูตร
สวัสดีครับ
ขนมเข่งนะสูตร ขนมเทียนนะฮะเพื่อนๆคอยติดตามชม กันคลิปต่อไปครับ